สวัสดีครับ ใน episode นี้เราจะมาคุยกันในเรื่อง สิบสาม วิธีกำจัดความรู้สึกอึดอัดเวลาเข้าสังคม คุณจะไม่ใบ้กินอีกต่อไปนะครับ เวลาไปพูดคุยสนทนากับคนอื่น จะไปคุยงานไหนก็ไหลลื่นแล้วก็มีความสุขนะครับ สำหรับคนบางคนเวลาที่เราพูดคุยกับคนอื่น ในตอนที่เราเข้าสังคม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือว่าเรื่องการงานอาชีพ มันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้กังวลหรือไม่ก็บางคนอาจจะถึงขั้นเครียดไปเลยก็มีนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากคุณคิดหรือว่ารู้สึกว่าตัวคุณนั้นไม่ใช่คนที่คุยเก่งที่สุด หรือว่าเป็นคู่สนทนาที่ดีที่สุด แต่ข่าวดีก็คือทักษะการสื่อสารนั้นสามารถเรียนรู้และก็พัฒนากันได้นะครับ มีวิธีการต่างๆมากมายที่สามารถช่วยให้เรามีความมั่นใจ แล้วก็เก่งขึ้นในการโต้ตอบกับคนอื่น มีตั้งแต่การเปลี่ยนวิธีคิดเกี่ยวกับการพูดคุย ไปจนถึงการยอมรับเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเรา ใน อี พี นี้เราจะมาเจาะลึกบางวิธีเพื่อที่จะพัฒนาทักษะการสื่อสารของเรา ให้เรากลายเป็นคู่สนทนาที่ดีขึ้น คุยกับคนอื่นแล้วก็ไม่กังวลหรือว่าเครียดจนเกินไป ทำให้คนอื่นยอมรับเราได้ง่ายขึ้น และก็ลดความอึดอัดในการเข้าสังคมนะครับ ข้อหนึ่ง คุณต้องหยุดความคิดที่ว่าอีกฝ่ายจะรู้สึกอย่างไรเวลาคุยกับคุณ ปล่อยเรื่องนี้ให้เป็นเรื่องของพวกเขา มันไม่ใช่หน้าที่ของคุณ คุณทำให้ดีที่สุดก็พอ แค่จำไว้ว่าความวิตกหรือว่าความกังวลจะไม่ทำให้คุณมีความมั่นใจ บ่อยครั้งที่เราเป็นคนที่วิพากษ์วิจารณ์ตัวเราเองนั้นรุนแรงเกินไปนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราเข้าสังคม เมื่อเราคุยกับคนอื่น คุณอาจจะพบว่าตัวเองกำลังเล่นบทสนทนาในหัวตัวเองอยู่ซ้ำๆ ด้วยการสงสัยอยู่ตลอดเวลาว่าคุณพูดอะไรผิดหรือเปล่า หรือว่าอีกฝ่ายจะเข้าใจอะไรคุณผิดไปหรือเปล่า การคิดมากแบบนี้อาจจะเป็นอุปสรรคสำคัญในการมั่นใจในความสามารถในการเข้าสังคมของคุณมากขึ้นนะครับ จำไว้ว่าคุณไม่ใช่นักอ่านใจคน และคุณก็ไม่จำเป็นต้องกังวลกับการคาดเดาใจคนอื่นด้วย ดังนั้นคุณไม่รู้จริงๆว่าอีกฝ่ายกำลังคิดอะไรอยู่ และบ่อยครั้งที่จริงๆแล้วพวกเขาก็ไม่ได้ตัดสินคุณอย่างรุนแรงเท่ากับที่คุณตัดสินตัวเองนะครับ สิ่งสำคัญก็คือการบอกตัวเองว่าคุณทำดีที่สุดแล้วในการพูดคุย ด้วยการฝึกฝนการยืนยันกับตัวเองอย่างต่อเนื่อง แล้วก็หันเหความสนใจไปจากความวิตกกังวลที่คุณมี คุณจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกในระดับความมั่นใจของคุณนะครับ ข้อสอง พูดราวกับว่าคุณอยู่ในตำแหน่งที่เหนือกว่า แต่ยังคงเป็นคนถ่อมตัว คุณกำลังให้ความกรุณาเล็กน้อยแก่คนอื่น ด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนและความเคารพต่อคนอื่น ลองนึกภาพตัวเองแบบนั้น คุณจะไม่เสียอะไร สร้างความภาคภูมิใจในตัวเอง และถือว่าตัวคุณเองก็เป็นคนสำคัญเหมือนคนอื่น หากคนที่คุณคุยด้วยคิดว่าตัวเขาเองไม่มีค่า คุณก็อย่าไปทำลายภาพลวงตาของพวกเขา แต่จงรักษาระดับคุณค่าของคุณไว้อย่างภาคภูมิใจนะครับ นี่ไม่ได้หมายความว่าเป็นการมั่นใจในตัวเองมากเกินไป มีความหยิ่งทะนงในตัวเองมากเกินไป หรือว่าไม่สนใจแยแสความรู้สึกของคนอื่นนะครับ แต่ว่ามันเป็นการหาสมดุลที่เหมาะสมระหว่างความมั่นใจในตัวเอง และความอ่อนน้อมถ่อมตนของคุณหาให้เจอนะครับ คุณต้องลองนึกภาพตัวเองเป็นคนที่มั่นใจในคุณค่าของตัวเอง แต่ก็ปฏิบัติต่อคนอื่นด้วยความเคารพและความเมตตานะครับ เมื่อคุณมองการสนทนาของคุณเป็นการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันทั้งสองฝ่าย มากกว่าที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะได้รับความกรุณาจากอีกฝ่ายเพียงฝ่ายเดียว คุณจะสร้างการพูดคุยเชิงบวกที่สมดุลยิ่งขึ้นนะครับ วิธีนี้ไม่เพียงแต่คุณแสดงความเคารพต่ออีกฝ่าย แต่ยังเป็นการตอกย้ำความภาคภูมิใจในตัวเองของคุณอีกด้วย หากคุณรู้สึกว่าคนที่คุณกำลังคุยด้วย วางตัวเป็นคนต่ำต้อย หรือว่าไม่เห็นค่าของตัวพวกเขาเอง จำไว้ว่านั่นเป็นเพียงภาพสะท้อนของอุปนิสัยและความคิดของพวกเขา และเป็นการเลือกมองตัวเองของพวกเขาไม่ใช่ของคุณ คุณสามารถที่จะคุยต่อ หรือว่าออกจากบทสนทนาอย่างสง่างาม โดยไม่กระทบต่อความเคารพตัวเองของคุณแต่อย่างใดนะครับ ข้อ สาม ก่อนที่จะคุยกับผู้คน ให้คุณหลับตาสักครู่ และคิดว่าคนคนนั้นไม่ใช่คนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณ คุณมีพ่อแม่ มีครอบครัว มีเพื่อน มีพี่น้อง มีปู่ย่าตายาย ที่สำคัญกว่าคนคนนี้มาก ไปคุยกับพวกเขา พวกเขาไม่ได้ใหญ่โต คุณจัดการเรื่องนี้ได้ เมื่อเรามองว่าใครบางคนมีความสำคัญหรือว่าน่ากลัวมากเกินไป ก็อาจจะสร้างความกดดันให้กับตัวเราเองโดยไม่จำเป็นได้นะครับ กลยุทธ์ที่มีประโยชน์ในเรื่องนี้ก็คือ การลดความสำคัญในจิตใจของเราลงในการพูดคุยครั้งนั้น จำไว้ว่าชีวิตของเรานั้นเหมือนกับโครงการขนาดใหญ่ คนคนนี้เป็นเพียงหนึ่งในหลายๆคนที่คุณจะต้องพบและพูดคุยด้วยในโครงการใหญ่ มีครอบครัว มีเพื่อนสนิทของคุณที่คอยอยู่เคียงข้างคุณมาตลอด มีงานและก็หน้าที่ของคุณที่มีความสำคัญกว่ามาก การคิดในมุมมองนี้เมื่อคุณจะคุยกับคนอื่น จะช่วยลดภาระทางจิตที่คุณอาจจะต้องแบกรับไว้กับตัวเอง ทำให้การสนทนารู้สึกเหมือนเป็นการพูดคุยแบบสบายๆ มากกว่าการตีความว่ามันเป็นเรื่องใหญ่โตไปทุกครั้งนะครับ แน่นอนว่าการพูดคุยแบบเป็นทางการมากๆ และคุยกับคนที่มีความสำคัญมากๆนั้น คุณก็มีโอกาสจะได้พบเหมือนกันนะครับ แต่ว่าลองพิจารณาดูดีๆว่าในชีวิตประจำวันทั้งในเรื่องส่วนตัวและในเรื่องงานอาชีพ มีกี่ครั้งที่เราจะได้คุยในระดับที่ใหญ่โตอย่างแท้จริง ลองนับที่ผ่านมาดูก็ได้นะครับ ข้อ สี่ พูดคุยด้วยท่าทีสบายๆ ยิ้มแย้มแจ่มใส รู้สึกผ่อนคลาย ไม่ร้อนรน แค่มีปฏิสัมพันธ์ พูดคุย ทำให้อารมณ์เบิกบาน รู้สึกมีความสุขและความพึงพอใจในชีวิต คุณจะมีอารมณ์เชิงบวกนะครับ วิธีที่คุณพูดและก็แสดงตัวตน มันสามารถที่จะส่งผลกระทบอย่างมากต่อปฏิสัมพันธ์ทางสังคมของคุณ โดยทั่วไปแล้วผู้คนมักจะถูกดึงดูดเข้าหาคนที่ให้ความรู้สึกสงบและก็มีความสุข เมื่อคุณพูดพยายามพูดในลักษณะที่ราบรื่นและผ่อนคลาย นี่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องพูดจานุ่มนิ่มจนเกินไป แต่ว่าให้เน้นน้ำเสียงที่อ่อนโยนและก็น่าดึงดูดใจ รอยยิ้มที่เรียบง่ายและจริงใจ สามารถสร้างความมหัศจรรย์ในการทำให้คุณและคนที่คุณกำลังคุยอยู่รู้สึกสบายใจมากขึ้น ขอให้จำไว้ว่าหากคุณสงบและผ่อนคลาย มันก็เป็นไปได้ว่าอีกฝ่ายก็จะสะท้อนอารมณ์นั้นของคุณนะครับ นอกจากนี้การรักษาทัศนคติเชิงบวกต่อชีวิตให้เป็นเรื่องปกติ จะทำให้คุณนั้นเข้าถึงได้ง่าย และก็ดึงดูดใจผู้คนได้มากขึ้นในฐานะคู่สนทนานะครับ ข้อ ห้า เมื่อคุณเข้าสังคมนะครับ ให้ใช้เวลาน้อยๆ แต่ใช้กับผู้คนจำนวนมากขึ้น จงเป็นคนที่ทักทายคนอื่นก่อน และทำให้คนอื่นสบายใจ แล้วก็ทำแบบนั้นกับผู้คนจำนวนมาก ผู้คนจะเต็มใจเข้าหาคุณ อย่ามุ่งเป้าไปที่คนเพียงคนเดียว แล้วก็ให้เวลาทั้งหมดแก่เขาโดยสิ้นเชิงนะครับ เมื่ออยู่ในสถานการณ์ทางสังคม พยายามมีส่วนร่วมกับการพูดคุยกับคนหลายๆคน แทนที่จะมุ่งความสนใจไปที่คนคนเดียว วิธีนี้จะช่วยลดความกดดันในการพูดคุยแต่ละครั้งนะครับ จะช่วยให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็ควบคุมสถานการณ์ได้มากขึ้น การทักทายคนอื่นก่อน ก็จะช่วยเพิ่มความมั่นใจได้เช่นกันนะครับ มันแสดงให้คนอื่นเห็นว่าคุณเป็นคนที่เข้าถึงได้ง่าย และเปิดกว้างต่อการพูดคุยกับคนอื่น และด้วยวิธีการกระจายความสนใจไปนี้นะครับ คุณก็จะเพิ่มโอกาสในการค้นหาคนที่คุณคลิกด้วยจริงๆนะครับ มันเป็นเกมตัวเลข ยิ่งคุณโต้ตอบกับผู้คนมากเท่าไหร่ โอกาสที่คุณจะสร้างความสัมพันธ์ที่มีความหมายก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้น แนวคิดนี้ใช้ได้ดีกับการเข้าสังคมทั่วไปนะครับ ส่วนในชีวิตส่วนตัวของคุณ หากคุณจะเลือกคนที่สำคัญที่สุด แล้วก็ใช้เวลาร่วมกันกับคนเฉพาะบางคนที่คุณรู้จักดีแล้วก็เลือกแล้ว นั่นก็ไม่แปลกอะไรนะครับ ข้อ หก ลองขอคำแนะนำ ผู้คนชอบเป็นฝ่ายให้คำแนะนำ ขอคำปรึกษา ผู้คนชอบให้คำปรึกษา ถามความรู้สึกของพวกเขาต่อสิ่งที่เกิดขึ้น พวกเขาชอบที่จะแบ่งปัน สังเกตพฤติกรรมของพวกเขา ชมเชยพวกเขา หรือพูดคุยเกี่ยวกับลักษณะนิสัยที่ดีของพวกเขา ผู้คนอยากที่จะฟังมันนะครับ วิธีหนึ่งที่มีประสิทธิภาพในการให้คนอื่นมีส่วนร่วมในการพูดคุย ก็คือการขอความคิดเห็นหรือว่าคำแนะนำจากพวกเขา โดยทั่วไปแล้วคนชอบที่จะรู้สึกว่าความคิดของตัวเองนั้นมีคุณค่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ อย่างการขอคำแนะนำเกี่ยวกับหนังสือ เกี่ยวกับความคิดเห็นในเหตุการณ์ปัจจุบัน หรือว่าความคิดเกี่ยวกับสถานที่ที่คุณทั้งคู่อยู่นะครับ คำถามประเภทนี้มันสามารถที่จะเปิดการสนทนา แล้วก็แสดงให้อีกฝ่ายเห็นว่าคุณสนใจในสิ่งที่พวกเขามี แล้วพวกเขาจะพูด นอกจากนี้การใส่ใจต่อคำตอบของพวกเขา หรือการชมเชย หรือว่าแสดงความคิดเห็นอย่างจริงใจเกี่ยวกับคุณลักษณะ หรือว่าพฤติกรรมด้านดีที่เป็นเอกลักษณ์ของพวกเขา สามารถทำให้บทสนทนานั้นลึกซึ้งมากขึ้นได้นะครับ สิ่งนี้ไม่เพียงแต่ทำให้คนคนนั้นรู้สึกได้รับการชื่นชม แต่ยังสร้างปฏิสัมพันธ์ที่น่าจดจำ แล้วก็มีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นอีกด้วยนะครับ ข้อ เจ็ด ถ้าอยากเป็นนักสื่อสารที่ดี คุณต้องมีสติปัญญาที่ดี อ่านข้อมูลได้ดี และมีความรู้ความเข้าใจในความรู้เฉพาะด้านบางอย่าง และความรู้เรื่องทั่วไป ดังนั้นลองเริ่มอ่านหนังสือและบทความดีๆบ่อยๆนะครับ การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพดีมักจะเกิดจากการมีฐานความรู้ที่กว้างขวาง แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญในทุกสาขานะครับ แต่ว่าการมีความรู้ทั่วไปในหัวข้อต่างๆหลากหลาย ก็สามารถทำให้คุณเป็นนักสนทนาที่น่าสนใจ และก็สามารถคุยได้อย่างออกรสชาติมากขึ้นนะครับ การอ่านหนังสือ บทความ และการติดตามข่าวสารล่าสุด ก็จะช่วยให้คุณมีเรื่องมากมายให้คุณพูด ความรู้ที่หลากหลายจะช่วยให้คุณค้นหาจุดร่วมที่มีร่วมกับคนอื่นได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็มีส่วนร่วมในการพูดคุยหลายๆเรื่องอย่างมีความหมาย ไม่คุยอย่างสเปะสปะ นอกจากนี้การมีข้อมูลที่ดีจะช่วยเพิ่มความมั่นใจ เพราะว่าคุณจะรู้สึกพร้อมมากขึ้น ที่จะกล้าออกความเห็นอย่างมั่นใจในเรื่องต่างๆมากมายหลายเรื่องนะครับ ข้อ แปด ทำให้การพบหน้ากันครั้งแรกระหว่างคุณกับคู่สนทนา ชัดเจนและเฉพาะเจาะจง อย่ามองล็อกแลกไปที่นั่นที่นี่ ไม่ต้องรอจังหวะที่ดีที่สุด แค่เดินตรงไปที่พวกเขาด้วยรอยยิ้ม แล้วก็เผชิญหน้ากันแบบเปิดเผย สิ่งนี้จะทำให้พวกเขาสนใจคุณมากขึ้นนะครับ วิธีการพบกันแบบที่ดูมั่นใจแล้วก็ชัดเจน สามารถที่จะสร้างบรรยากาศเชิงบวกให้กับการปฏิสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคู่สนทนาได้นะครับ หากคุณจะเริ่มบทสนทนากับใครสักคน ให้พยายามทำให้พวกเขารู้สึกว่าตัวเขาเองเป็นเป้าหมายของคุณอย่างชัดเจน อย่าแสดงความลังเล ให้สบตาอย่างเปิดเผยควบคู่ไปกับรอยยิ้มที่เป็นมิตร มันสามารถสร้างความประทับใจแรกที่แข็งแกร่ง แล้วก็รู้สึกมั่นใจได้ สิ่งนี้ไม่เพียงแต่แสดงให้เห็นว่าคุณสนใจที่จะพูดคุยกับพวกเขา แต่ยังทำให้มีแนวโน้มมากขึ้นที่พวกเขาจะตอบสนองต่อแนวทางของคุณในเชิงบวกนะครับ ขอให้จำไว้ว่าคนส่วนใหญ่นั้นเปิดใจรับการเผชิญหน้าที่เป็นมิตรและจริงใจ ดังนั้นการเริ่มต้นในลักษณะนี้มักจะนำไปสู่การพูดคุยที่ดีและก็รื่นรมย์นะครับ ข้อ เก้า หลังจากพูดคุยในประโยคแรกๆในช่วงเริ่มต้นแล้ว ให้ทำตัวสบายๆกับพวกเขานะครับ อย่าแสดงท่าทีเป็นทางการมากเกินไป อย่าทำท่าสับสนหรือว่าสงสัย รักษาท่าทีที่เป็นมิตรแบบนี้เอาไว้ ถ้าพวกเขาไม่ยอมรับหรือว่าต้องการให้เป็นอย่างอื่น พวกเขาก็จะแสดงออกมาให้คุณรู้เองนะครับ เมื่อคุณพูดคุยกับใครสักคนผ่านช่วงแรกๆแล้วนะครับ ให้พยายามก้าวต่อไปให้ไกลกว่ารูปแบบที่เป็นพิธีการมากเกินไปนะครับ ให้คุณแสดงออกอย่างสบายใจและเป็นมิตร ราวกับว่าคุณเป็นคนรู้จักกันมาก่อนแล้ว มันสามารถช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดยิ่งขึ้นและก็เร็วขึ้นนะครับ นี่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะรีบก้าวข้ามขอบเขตส่วนตัวหรือว่าล้ำเส้นเร็วจนเกินไป แต่ว่าควรผ่อนคลายตัวเองแล้วก็เปิดใจในการพูดคุยมากขึ้นนะครับ การเปลี่ยนวิธีพูดไปสู่ความเป็นกันเองมากขึ้น มันสามารถที่จะยกระดับให้เกิดการพูดคุยที่จริงใจกันมากขึ้น และจะมีความเกรงหรือว่าความเคร่งเครียดจากการต้องระมัดระวังตัวเองตลอดเวลาน้อยลง มีโอกาสที่จะนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นนะครับ ข้อ สิบ รักษาบุคลิกที่เป็นเอกลักษณ์ด้านบวกของคุณเอาไว้ในระหว่างการพูดคุยกับคนอื่นนะครับ อย่าพยายามซ่อนหรือว่าพยายามดัดสิ่งที่ทำให้คุณเป็นคุณ การที่คุณยอมรับตัวเองถึงความเป็นตัวตนของคุณนั้น เป็นกุญแจสำคัญในการพูดคุยสนทนาที่จริงใจ และก็มีส่วนร่วมที่คู่สนทนาของคุณจะรู้สึกได้นะครับ โปรดจำไว้ว่าผู้คนมักจะถูกดึงดูดเข้าหาความจริงใจ ไม่เสแสร้ง ไม่เป็นไรหากความสนใจหรือว่ามุมมองของคุณนั้นจะแตกต่างจากคนอื่น ลักษณะเฉพาะของบุคลิกภาพของคุณนั้นสามารถทำให้การพูดคุยน่าสนใจแล้วก็น่าจดจำยิ่งขึ้นได้นะครับ ให้กล้าที่จะพูดถึงความสนใจที่คุณหลงไหล งานอดิเรกแปลกๆที่คุณทำ หรือความคิดเห็นที่อาจจะฟังดูไม่ธรรมดาของคุณนะครับ นี่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องยึดครองการสนทนาโดยพูดแต่ความสนใจของคุณให้คนอื่นฟังเท่านั้นนะครับ แต่ว่าอย่ากลัวที่จะพูดสิ่งที่คุณชอบและเชื่อมั่นเข้าสู่บทสนทนาในบางช่วง เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนกันนะครับ เอกลักษณ์ของคุณคือจุดแข็ง ไม่ใช่งานหรือว่าตำแหน่งหน้าที่ของคุณนะครับ การเป็นตัวของตัวเองจะทำให้คุณมีโอกาสเชื่อมโยงในทางที่ดีกับคนที่ชื่นชมคุณในแบบที่คุณเป็นอย่างแท้จริงนะครับ ข้อ สิบเอ็ด เรียนรู้การอ่านภาษากายและสัญญาณที่ไม่ใช่คำพูด การสื่อสารที่ไม่ใช่คำพูดนั้นบางครั้งมักจะพูดได้ดังกว่าคำพูดที่ออกจากปากเสียอีกนะครับ การเรียนรู้ที่จะแปลภาษากาย จะทำให้คุณเข้าใจถึงความรู้สึกของอีกฝ่าย แล้วก็ช่วยให้คุณปรับแนวทางของคุณให้ไปในทางเดียวกันนะครับ ตัวอย่างเช่น หากมีใครกอดอกแน่น หรือว่าหลีกเลี่ยงการสบตา แปลความหมายว่าพวกเขาอาจจะกำลังรู้สึกอึดอัดหรือว่าไม่สบายใจบางอย่าง ในทางกลับกันหากพวกเขาโน้มตัวเข้าหาคุณและสบตา พวกเขาก็มีแนวโน้มที่จะมีส่วนร่วมกับคุณ และก็สนใจในเรื่องที่กำลังคุยกัน ในทำนองเดียวกัน การคำนึงถึงภาษากายของคุณเองด้วย มันก็สามารถที่จะช่วยให้คุณถ่ายทอดความรู้สึกออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ สิ่งที่ทำง่ายๆ อย่างเช่น การพยักหน้าเห็นด้วย การยิ้มน้อยๆ และการรักษาท่าทางที่เป็นมิตรเปิดกว้าง มันสามารถทำให้คุณดูเข้าถึงได้ง่าย และก็เป็นมิตรมากขึ้น การเข้าใจสัญญาณที่ละเอียดอ่อนพวกนี้ สามารถช่วยได้มากในการปรับปรุงการเข้าสังคมของคุณนะครับ ข้อ สิบสอง ฝึกการฟังอย่างกระตือรือร้นทุกครั้งที่คุณเข้าสังคมนะครับ การฟังอย่างกระตือรือร้นสนใจจริงๆนั้น เป็นทักษะที่สำคัญมากในการสื่อสารที่ดี มันคือการมุ่งความสนใจอย่างเต็มที่ การทำความเข้าใจและก็ตอบสนองอย่างจริงใจนะครับ จากนั้นก็จดจำสิ่งที่คนอื่นกำลังพูด แทนที่จะมุ่งแต่คิดคำพูดไว้รอให้ถึงตาคุณแล้วคุณคิดว่าจะพูดโต้ตอบอย่างไรให้ฟังดูเหนือกว่าหรือว่าดีกว่า ให้มุ่งความสนใจไปที่สิ่งที่อีกฝ่ายกำลังพูด แสดงให้เห็นว่าคุณกำลังฟัง ด้วยการพยักหน้า สบตา และการแสดงการยืนยันผ่านคำพูดอย่างเช่น ฉันเข้าใจ หรือว่าฟังดูน่าสนใจ หากมีอะไรที่ฟังแล้วไม่เข้าใจชัดเจน ก็อย่าลังเลที่จะขอคำชี้แจงหรือคำอธิบาย สิ่งนี้ไม่เพียงแต่แสดงว่าคุณกำลังตั้งใจฟังคนคนนั้น แต่ยังช่วยให้คุณเข้าใจสิ่งที่คนอื่นพูดได้ดีขึ้นอีกด้วย การฟังอย่างกระตือรือร้น มันสามารถที่จะกระชับความสัมพันธ์ของคุณกับคนอื่นให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เพราะว่ามันทำให้ผู้คนรู้สึกว่ามีคนรับฟังและพวกเขามีคุณค่านะครับ ข้อ สิบสาม เปลี่ยนประสบการณ์ของคุณให้เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจ เล่าให้คนอื่นฟัง ผู้คนรักที่จะฟังเรื่องราวดีๆเสมอนะครับ มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ ประสบการณ์ของคุณเมื่อคุณเล่าอย่างถูกต้องเหมาะสม มันจะทำให้เกิดการสนทนาที่ดีระหว่างคุณกับคนอื่นได้นะครับ กุญแจสำคัญในการเล่าเรื่องที่ดีนั้น ไม่ใช่มีแค่เฉพาะในเนื้อหาของเรื่องที่คุณกำลังเล่าเท่านั้นนะครับ แต่ยังรวมถึงวิธีการที่คุณใช้เล่าให้คนอื่นฟังด้วย ลองฝึกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับประสบการณ์ของคุณเอง ให้มีจุดเริ่มต้น มีตรงกลาง และก็มีจุดสิ้นสุด ใช้ภาษาที่สื่อความหมายเพื่อให้คนฟังเห็นภาพที่ชัดเจน และกระตุ้นอารมณ์ อย่างไรก็ตามการสังเกตบรรยากาศ และก็สังเกตคนฟังของคุณก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ขอให้ทบทวนให้แน่ใจว่าเรื่องราวของคุณนั้นเหมาะกับสถานที่และผู้คนที่คุณกำลังคุยอยู่ แล้วก็หาจังหวะที่ทำให้เกิดการสนทนาสองทาง คุณคงไม่อยากผูกขาดการพูดเอาไว้เพียงคนเดียว นั่นไม่เหมาะสมเลยนะครับ แต่ให้ใช้เรื่องราวของคุณเป็นวิธีในการเชื่อมโยงกับคนอื่น จากนั้นก็ให้โอกาสคนอื่นได้แบ่งปันประสบการณ์ของพวกเขาเองบ้าง การแลกเปลี่ยนแบบกลับไปกลับมานี้สามารถทำให้เกิดการพูดคุยที่มีคุณค่าอย่างลึกซึ้งนะครับ นั่นคือทั้งหมด สิบสาม วิธีนะครับ ลองนำไปปรับใช้กับจริตเดิมของแต่ละคนได้ครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์และคุณชอบนะครับ สามารถให้กำลังใจช่อง Unlimited Mindset ได้ ด้วยการกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็กดแชร์หรือร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ